ตัวก็ ใหญ่อยู่นะครับทุกคนไม่ใช่ตัวเล็กนะครับกิโลกว่านะครับเนี่ยครับคืบ ดูแล้วน่าจะเป็นฟุตนะครับทุกคน เนี่ยครับ ตัวไม่ใช่เล็กนะครับ ที่ผมได้มาเนี่ยครับดูฝ่ามือผมแล้วก็เดี๋ยวผมคืบให้ดูครับนี่ครับยังเหลืออีกครับเนี่ย เห็นไหมครับ
สวัสดีครับ น้าๆนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Aum On Tour ครับ วันนี้ พามาตกปลา บ่อลูกศรนะครับ หลังจากที่จะมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้มาสักทีนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ห้า ห้าพฤษภาแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็พูดตั้งแต่หลังปีใหม่นะครับน้องอชวนมาตลอดเลยครับแต่ว่า ผมก็ทำงานนะครับแล้วก็ไม่มีเวลา ว่างเลยครับแทบจะไม่ได้หยุดนะครับวันทำงานก็วันอาทิตย์ก็ไปเก็บงานพวก motor report ส่ง owner ครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามดูนะครับเพราะว่าผมก็ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกปลายางเป็นตัวของใช้กับ ทริปปลาช่อนนะครับเพราะว่าวันนี้มาปลากระพงเราก็ไม่รู้ว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราเราลองมาเคาะปลายางกันดูนะครับ ว่าพอจะมีตัว พอจะมี ได้ลงคลิป ไปฝากนานาได้พูดได้ คุยกับนานาบ้างไหมนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตกนานแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับ ทางของปลายางจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมไม่มีเหยื่อกระพงนะครับผมก็มีเฉพาะพวกหนอนยางที่ใช้ตกกับตัวของปลาช่อนนะครับส่วนใหญ่ก็ไปที่ปลาช่อนแล้วก็เอาพวกหนอนยางไปตกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาประยุกต์ใช้ เอามาตกกระพงดูนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามและรับชมกันนะครับเพราะว่าดูแล้ว กระพงน่าจะมีความสำคัญในช่วงของน้ำเช้านะครับพอหลังจากนั้นคือ เหยื่อเรา หนอนยางหรือปลายางเราไม่ใช่ทางของกระพง เราก็ควรที่จะถอยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยว เราลองไปติดตามและรับชมในช่อง Aum On Tour ดูนะครับ
ขวาก็พร้อมครับ
ไหมคะ ขวาพร้อมนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
โอ้ตัวแรกขึ้นเลย อืม ไม้แรกกัดเลยนะแต่กัดเบาครับปลา ปลาไม่ค่อยเดือดนะวันนี้ ปลาไม่เดือดครับปลาไม่เดือดวันนี้ โอ้โหมีตามมาปลา ดูปลาไม่เดือดปลาไม่แตกฝูง มาครับทุกคนตอนนี้ก็ มาถึงหอพักแล้วนะครับ ไม่ไหวครับทุกคน ร้อนมากๆนะครับกับบ่อลูกศร ในการไปตกกระพงครั้งแรกของผมนะครับ เหยื่อก็ไม่ค่อยมีครับเหยื่อก็เป็นเหยื่อยางของ อ่าปลาช่อนนะครับที่ปลาช่อนส่วนใหญ่ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าผมจะได้กี่ตัวนะครับ ผมแวะให้ พี่ทำงานที่ทำงานไปแล้วหนึ่งตัวนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับกระพงผมเอากลับมาสามตัวนะครับ แล้วก็แบ่งให้พี่ทำงานไปแล้วหนึ่งตัว สายใหญ่นะครับนี่ครับล้นฝ่ามือเลยครับทุกคน นะครับ พี่ที่ทำงานแกก็จริงๆแกก็จะซื้อตัวละร้อยนะครับแต่ เราตกได้ครึ่งวันนะครับวันนี้ นี่ก็เที่ยงแล้วนี่ครับ เต็มกระมังเลยครับทุกคน ใหญ่ๆเลยครับ นี่ เป็นการตกกระพงครั้งแรกนะครับวันนี้ก็เหยื่อก็จะเป็นตัวของ เหยื่อปลายางสไนเปอร์นะครับ กับปลายางวีแบสครับที่ได้มานะครับทุกคน ตัวก็ ใหญ่อยู่นะครับทุกคนไม่ใช่ตัวเล็กนะครับกิโลกว่านะครับเนี่ยครับคืบ ดูแล้วน่าจะเป็นฟุตนะครับทุกคน เนี่ยครับตัวไม่ใช่เล็กนะครับที่ผมได้มานี่ครับดูฝ่ามือผมแล้วก็เดี๋ยวผมคืบให้ดูครับนี่ครับยังเหลืออีกครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวนี้คือดันสองโลเลยนะครับ ที่ผมได้มานี่ครับสามตัว ตัวที่สี่คือให้พี่ที่ทำงานไปแล้วนะครับ ก่อนจะมาหอพักผมผมแวะให้แกไปแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดคลิปที่ บ่อลูกศรให้ดูนะครับ เพราะว่าเห็นแอดมินที่บ่อลูกศรก็มาถ่ายผมอยู่นะครับ ตอนนั้นผมก็ เอากล้องคาดหน้าอกแล้วก็ถ่ายแล้วพอดีปลามันขึ้นมาแล้วพี่เขามาถ่ายพอดีนะครับ ไม่รู้แกจะตัดลงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไงผมก็จะขออนุญาตบ่อ ลูกศรเอาคลิปลง YouTube ด้วยนะครับทุกคน